พี่ทอง พี่ทองครับ พี่ทองให้น้องเล่นด้วยนะ พี่ถุงทอง ไหนดูดิดูสิดูสิ ดูหน้าก่อน ไหนดูสิ ให้น้องเล่นด้วยนะครับ เมื่อกี้ เมื่อกี้มีดุดุน้องนะคะ พี่ทอง ลักกี้เขาจะจะชอบหยอกเนาะ เขาเป็นแมวเด็กเนาะ เสียงหมาเห่าลูก เสียงหมาเห่าอะไรฮะ ไหนดูหน้าสิพี่ทอง โอ้ อารมณ์ไม่ดีเหรอ อันนี้เป็นเป็นแมวหรือเป็นพยูนน่ะฮะ ไหนดูสิ ไหนดูสิ ป๊าด แมวหรือตัวพยูน ตัวพยูนมันเป็น มันก็จะเป็นอ้วนๆเนาะ ตัวพยูนเนาะ พี่ทองเห็นแฝดตัวเองไหมเนี่ย นี่ ตอนเด็กๆนี่พี่ทองนี่เหมือน เหมือนนี่ เหมือนเหมียวเล็ก เอ้ยไม่ใช่ เหมือนลักกี้มากเลยนะคะ ตอนเด็กๆ เหมือนกันนี่แหละ เน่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 อุ้ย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 ไม่เอาลูกไม่เอา ลักกี้ พี่พี่เขาไม่เล่นลูก อู้ไม่เอาลูก ไม่หยอกก็ได้มา มาหาแม่มา อู้อุ้ยพี่ทองทำน้องทำไมลูกหืม <laughs> ลักกี้ ลักกี้มานี่สิ อู้สงสารมาหาแม่มา เขาแม่นุกจับนะคะ พี่ทองไม่ให้หนูเล่นด้วยเหรอลูก พี่ทองไม่ให้เล่นด้วย ในในในคลิปภาพมันจะเป็นจางๆนะคะ แต่ว่า อ่า ที่เป็น ภาพจริงอะมันมันไม่ได้สีซีดจางแบบนี้นะคะ ถ่ายกลางคืนมันไม่แจ่มอย่างเงี้ยหรอกก็เลยไม่ค่อยอยากถ่ายคลิป ไหนดูหน้าสิ อุ้ยโกรธพี่ทอง โอ้ยหน้าตาดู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 น่าสงสารน่าสงสารดู จะร้องไห้เหรอ ร้องไห้หรือเปล่านี่ น้ำตาคลอดิฮะ ไปละ พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ก็ไม่ให้น้องเล่นด้วยเลยนะ พ่อใหญ่ทองนี่นะ ฮะ แม่สามสี แม่สามสีอยู่นี่เหรอคะ อันนั้นเหมียวเล็กอ๋อมาอยู่นี่ครบหมดเลย ใครอีก อิงฟ้า อิง อิงหันหน้ามาสิ อิง จ้าเอ๋ อิงฟ้านางงามคนสวยตอนนี้หุ่นกำลังจะเป็นพยูนนะคะ เพราะว่าอิงกินเยอะเหมือนกัน ไม่ใช่ว่ากินเยอะหรอกค่ะ ก็กินปกตินี่แหละ แต่ว่า ด้วยความที่ทำหมันเนาะ ด้วยความที่ทำหมันเราไม่ได้ เอ่อเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าไม่ได้อุ้มท้องไม่ได้ อะไรเนี่ยค่ะ เขาก็อ้วนขึ้นเนาะ อ้วนหมดเลย เดี๋ยวเล็กก็กำลังจะอ้วนนะคะ เขาไม่ได้อ้วนขึ้นปุ๊บซะทีเดียวนะคะ เขาค่อยๆอ้วนมีน้ำมีนวลขึ้นมาจนพี่ท้องก็เป็น ถังแก๊สละแม่สามสีก็อ้วน ใช่ไหมพี่ทอง เนาะ จะเอ๋อุ้ยหลับแล้ว <laughs> หลับแล้วเหรอลูก สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะ